เองออกไปได้แล้ว แล้วก็จัดเวรยามไว้ด้วย
ได้
<laughs>
เมื่อเช้าฉันเอายานอนหลับใส่ในสมุนไพรให้พ่อกิน ตอนนี้น่าจะหลับไปละ
ทำดีมาก พี่จะได้พาพิมพ์ออกจากคุกสักที
งั้นเดี๋ยวฉันไปรอที่ท้ายหมู่บ้านดีกว่าหลบออกทางนั้นน่าจะปลอดภัย
ได้
เคน มิน เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
มีอะไรโจ
จุมาลีกำลังปล้ำพิมพ์ใส
ฮะว่าไงนะ
จริง
อย่างงี้สิ ข้าชอบ
ถอยไปไอ้พอใจ
จุมารีสั่งให้ข้าเฝ้าตรงนี้
แต่แกเป็นเพื่อนฉันนะเว้ย
ว่าไงอะไรเพื่อนยาก
แกไม่ใช่พอใจที่ฉันเคยรู้จัก
การเวลาเปลี่ยนเนี่ยคนเรามันก็เปลี่ยนกันได้
นางมิน มันคงคิดว่าข้าโง่สินะ
ถ้าแกไม่ยอม ก็ถือว่าเราขาด
เฮ้ย อะไรวะ นี่ ลุกขึ้นมา
ปล่อยพี่ออกมา
มันอะไรกันวะ ข้านึกแล้ว ว่าเองกับผู้หญิงคนนี้ ต้องมีอะไรลึกซึ้งเกินกว่าที่ข้าคิด ไม่งั้นเองคงไม่รีบมาช่วยมันขนาดนี้
ปล่อยตัวผู้หญิงไปซะ พิม
ข้าจะให้โอกาสแกเลือก ระหว่างชีวิตแก กับนางผู้หญิงคนนี้ ว่าไง
ก็ได้วะ ฉันตัดสินใจได้ละ
โอ้ย
ไปพิมพ์
นี่
ไอ้เคน ตามไปจับมันให้ได้ ได้
BugabooInter